บ้านฟางไปสั่ง กาแฟเย็น แล้วก็ ลุงเอาหวานหน่อย ไม่ต้องหวานผมทานกาแฟดำ
อืม
ผมทานกาแฟดำ
ใครอะ
เฮ้ยอากาศมันลง
กาแฟ
ร้านไหน
ร้านยาย
อืม
พูด
เอา
ฉันอยู่
ถึงแก้ว
เอาเอาชง
ทำไมอะ
เนี้ยอร่อยอร่อยที่ที่แกกิน
ทำ
มือชงครับมือชง
หนูไม่หนูไม่กินของแกมาสามเดือนแล้วมั้ง
ทำไมอะ
เอสเย็นครับเอสเปรสโซ่
บางทีมันจาง มีชาดำเย็น ผมค่อยเหมือนเหมือนกับน้ำเลย ไม่ทาน พูด
ลูกค้าหนู
ลืมไปแล้ว
มาซื้อโจ๊กมาเจอกันร้านกาแฟพอดี
ออเดอร์ครับออเดอร์ ทดลอง
ของพี่ได้กินร้านนึง
วันนี้
มาไปมา
ทำให้กินฟรีก่อนครับ
มา หนูบอกว่าหนูนึกว่าหนูคิดเป็นคนเดียว
วันข้างหน้าอาจจะมีร้านเล็กๆ
อืม
กาแฟสดถังแดงเมืองลุงครับ พร้อม กาแฟดิบครับกาแฟดิบดิบๆเลยครับสดสด
นี่แหละ เข้มเต็ม
ตาเอาอายุแปดสิบนะ
เอ้า
อะไรอ่ะ
มันร่วงอะตา
มืออาชีพห้าปีครับ ทิ้งมาห้าปีแล้วครับ
มันต้องมีตัวไอ้ปากแบบเนี้ยเนาะ
อืม
ใช่